กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ และเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าในพื้นที่ของคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป60%-80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในระยะนี้จะมีฝนตกชุก ผู้ที่ปลูกไม้ดอกเช่นกุหลาบและเบญจมาศควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่นโรคราแป้งและโรคใบจุดสนิม ซึ่งมักระบาดในช่วงที่มีความชื้นสูง เนื่องจากระยะนี้ปริมาณฝนจะเริ่มลดลง โดยเริ่มจากทางตอนบนของภาค เกษตรกรที่มีแหล่งกักเก็บน้ำเป็นของตัวเอง ควรกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ด้านการเกษตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70%-80%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ สำหรับข้าวนาปีที่อยู่ในระยะแตกกอ ชาวนาควรระวังและป้องกันการระบาดของหนอนกอข้าว หากพบการระบาดควรรีบกำจัด เพื่อป้องกันการระบาดเป็นบริเวณกว้าง และจะยากต่อการควบคุม สำหรับบริเวณที่ยังคงมีน้ำท่วมขัง เกษตรกรควรหลีกเลี่ยงการย่ำน้ำที่สกปรก หากมีความจำเป็นควรสวมรองเท้าบูทเพื่อป้องกันโรคฉี่หนูและเนื่องจากระยะต่อไปจะเป็นฤดูหนาว เกษตรกรควรจัดเตรียมวัสดุและอุปกรณ์สำหรับกันหนาวเอาไว้ให้พร้อม ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป60%-80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ระยะนี้ผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา ควรกั้นขอบบ่อให้สูงเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าบ่อ และดูแลสภาพน้ำอย่าให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะสัตว์น้ำอาจปรับตัวไม่ทันอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายและหากสัตว์น้ำโตได้ขนาดควรรีบจับขายไปก่อน สำหรับพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม เกษตรกรควรระวังและป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วม เช่นโรคตาแดงและโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์ไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะ เพราะจะทำให้สัตว์เลี้ยงอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย โดยเฉพาะสัตว์เท้ากีบอาจเป็นโรคปากและเท้าเปื่อยได้ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70%-80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับสวนผลไม้ที่อยู่ในที่ลุ่ม ชาวสวนควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก อย่าให้น้ำท่วมขังในแปลงปลูกนานเกิน 7 วัน เพราะจะทำให้รากพืชขาดอากาศต้นตายได้ ส่วนชาวสวนยางพาราควรดูแลสวนให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อลดความชื้นสะสมในแปลงปลูก ป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราเช่นโรคใบยางร่วง ลูกยางเน่า และโรคด้านกลีบยาง สำหรับบริเวณที่ถูกน้ำท่วม เกษตรกรควรระวังและป้องกันสัตว์มีพิษที่มากับน้ำ เช่นงูตะขาบและแมงป่อง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะทางตอนบนของภาค ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ระยะนี้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น เนื่องจากกำลังเข้าสู่ช่วงหน้าฝน เกษตรกรควรเตรียมทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง สำหรับไม้ผลที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว ชาวสวนไม่ควรปล่อยให้ผลที่ร่วงหล่นและเน่าเสียกองอยู่ภายในสวน แต่ควรนำไปกำจัดให้ถูกวิธีโดยการเผาหรือฝังให้ลึก เพื่อไม่ให้เป็นที่อาศัยหลบซ่อนของโรคและศัตรูพืช โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากเชื้อรา ซึ่งมักระบาดในช่วงที่มีความชื้นสูง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไปร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะทางตอนบนของภาค บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือและชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ
แล้วก็อย่าลืมนะคะคำแนะนำที่ให้ไว้ก็เอาไปปรับใช้กับพื้นที่ของคุณผู้ชมด้วยนะคะเพื่อลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะและไปต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะไปดูกันค่ะช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ก็ยังไปกันได้อยู่นะคะสำหรับงานสารทไทยกล้วยไข่กำแพงเพชรค่ะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วนะคะวันที่ 4 ไปจนถึงวันที่ 13 ตุลาคมนี้ค่ะก็ไปเรียกว่าสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรของเราด้วยนะคะและก็ย้ำกันอีกครั้งค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะที่ยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะก็สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ในช่วงนี้นะคะยังสามารถขึ้นได้จนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการชั่วโมงเกษตรนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ทุกวันเลยค่ะจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะทาง MOAC TV แห่งนี้ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมนะคะที่ www.moactv.com ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันวิภาพันธ์ไวทยะวานิชกุลและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ